ป๊าดอีพ่อคือเฮ็ดแหนมแซ่บแท้
อืม แซ่บไปกินหลายๆด้วยลูกนะ
ครับครับ พ่อเป็นจั่งใดไหวบ่ครับ
ไหวลูกไป
ผม ว่าสิเข้าไปหาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพเดะพ่อ ว่าสิหาเงินมาซื้อยาให้เจ้าหั้นล่ะ
มันแม่นบ่ล่ะลูก เฮ็ดงานในเมืองมันต้องมีวุฒิมีการศึกษา เจ้าของบ่ได้เรียนหนังสือ มันสิมีการมีงานเฮ็ดบ่ล่ะลูก
ผมบ่มีวุฒิคือคนอื่น แต่ผมมีความขยันหลายกว่าคนอื่น ผมสิเอาความขยันของผมนี่ล่ะ หาเงินมาดูแลพ่อครับ
เสียวจังซั่นอีหลีติลูก คิดดีแล้วบ่ ที่สิไปอะ
คิดดีแล้วครับพ่อ คันเราสิอยู่แต่หม้องเก่าแบบนี้ มันก็คงสิบ่มีอิหยังคือคนอื่นเขา พ่อบ่ต้องห่วงเด้อ ผมสิบ่เฮ็ดให้พ่อผิดหวังครับ
คันโตคิดดีแล้วอีพ่อก็บ่ได้ว่าเด้อลูกเด้อว่าสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้ ให้ตั้งใจให้ทำมาค้าขึ้น ถ้าบ่ไหวอีหลี ก็โทรมาหาพ่อเด้อ กลับมาบ้านเฮา ยังมีพ่อคอยถ่าอยู่เด้อลูกเด้อ
สวัสดีครับเฮีย ผมว่าผมสิมาขอสมัครงานครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเราอ่ะเรียนจบอะไรมา
อายุยี่สิบครับ เอ่อ ผมบ่ได้เรียนหนังสือครับ แต่ผมขยันแรงครับ สามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยครับ
เฮียไม่ต้องมารับหรอกหน้าตาอย่างกับโจร ไม่รับไม่รับ หน้าตาก็อย่างกับโจรดูสภาพสิ เรียนก็เรียนไม่จบ ไปหาสมัครงานที่อื่นนู่นไป ไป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  เสียเวลาทำมาหากิน
เอ๊ะสวัสดีครับ อยู่นี่รับคนงานบ่ครับมีงานเฮ็ดบ่ครับ
มาจากไหนเนี่ย อายุเท่าไหร่
มาจากศรีสะเกษครับ อายุยี่สิบครับ
มาจากบ้านนอกเหรอ แต่งตัวก็สกปรกมอซอ ขยะแขยงหน้าตาก็ยังกระโจน เหม็นสาบไม่รับหรอก ไปไหนก็ไปเลยไป เราเสียว่ะ
เอาน้อง เอาอะไรดี เนื้อแดงสามชั้น เอาอะไรว่ามา
เอ่อผมมาหางานเฮ็ดครับอยู่นี่รับคนงานบ่ครับ
เอาไปยังไงมายังไง มาคุยกันก่อน
เอ่อคือผมมาจากศรีสะเกษครับ
โห มาสักไกลเชียว จริงหรือเปล่า งานมันหนักนะเด็กอย่างเราอ่ะจะทำไหวหรอ
บ่เป็นหยังครับ พ่อผมสอนเสมอว่าบ่เลือกงานบ่ยากจนครับ
งานที่นี่หนักนะจะไหวหรอ ดูผัวพี่นี่เนี่ยทำงกงกงกทำทั้งวัน ไม่มีเวลาพักนะ
ให้ผมลองเฮ็ดเบิ่งก่อนก็ได้ครับเจ้ผมสิหาเงินรักษาพ่อครับ
ถ้าอยากทำงานเจ๊ก็จะช่วย ก็ตั้งใจทำงานแล้วกัน โอ้ยไม่ต้องมากราบมาไหว้ ฉันอายุสั้นพอดีเลย ถ้าอยากทำงานก็จะให้ทำแต่งานมันหนักนะ ทำวันนี้เลยแล้วกันเนาะ
เฮ้ยถ้วยจานอ่ะล้างให้เรียบร้อยนะ แล้วขยะเอาไปทิ้งด้วย ฮัลโหลครับร้านหมูครับ ครับผมสั่งเท่าไหร่ครับ ต้องการเท่าไหร่ครับ ได้ครับได้ได้
อ้าวโมด กูว่าอยู่ขายหน้าคุณคุณ
มีหยังบ่คันมึงบ่มีหยังกูสิได้เฮ็ดงานต่อ
เฮ้ย กูจะทักมึงนี่กูต้องมีเรื่องอะไรด้วยเหรอวะ
สั่นกูไปเฮ็ดงานแล้วเด้อ
แหมแหมแหม ทำงานอะไรวะเพื่อน ดูท่าก็น่าจะลูกจ้างกระจอกกระจอกใช่ไหมวะ
ถึงกูเป็นลูกจ้างกูก็บ่ได้กระจอกอย่างที่มึงคิด
โถโถโถปกป้องตัวเอง ก็ลูกจ้างกระจอกกระจอกหาแดกไปวันๆก็จึงไม่พออยู่ น้ำหน้าอย่างเองก็ทำได้แค่นี้เหรอวะ
มึงเว้าเสร็จและบ่คันมึงเว้าเสร็จกูสิได้เฮ็ดงานต่อ
เอาวางวาง เอาเธอเมื่อกี้เป็นไร เสียงโหวกเวกโวยวาย เอาแล้วนางเป็นไรมึงเหมือนจะร้องไห้เลยอ่ะ
บ่มีหยังครับเอื้อย ไปพ้อหมู่เก่าเขาเจ้าดูถูกผมนิดหน่อยครับ
โหเอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร แกน่ะเป็นคนขยันขันแข็งสักวันหนึ่งนะเดี๋ยวเขาจะกลับมาศรัทธาเองเชื่อพี่ไปทำงานเลยป่ะ โอ้เจ๊จะไปขายของ
ครับพี่
เออโมดวันนี้ที่ร้านมีหมูเหลือเอาไปทำกับข้าวนะ
เพื่อให้ผมหลายแต่พี่
โอ้ยไม่เยอะแยะหรอกเอาไปเถอะเก็บไว้ทำกับข้าว
ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรเนี่ยทำงานงกๆอ่ะน้ำตะแก้วยังไม่เคยตักให้กูกินมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
โมดไปแกกลับบ้านก่อนไป
มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ไปเก็บของ
โอ้ย กูสิเฮ็ดอิหยังขายดีวะสิหาเงินส่งไปให้พ่อนี่ อ๋อมีหมูอีกตัวนี่ ลองเฮ็ดหมูปิ้งขายดี บ่น้อ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดหมูปิ้งนี่ละวะ อ่ะ
อ้าวไอ้หมวดนึกว่าใคร โดนเขาไล่ออกสิมึง ที่ได้ผ่านตัวมาเป็นพ่อค้าซะเอง เฮ้ยกูว่าแล้ว
ถ้ามึงบ่ซื้อของร้านกูมึงก็ออกไปจากร้านกูไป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  ลูกค้าก็สิซื้อของ
อ้าวพี่มาตบผมทำไมเนี่ย
อ้าวก็แกยืนเกะกะหน้าร้านน่ะคนอื่นเขาต่อคิวเยอะแยะแกทำไมไม่หลบอ่ะไม่ซื้อก็หลบไปสิ คนอื่นเขาจะซื้อ
ฝากไว้ก่อน
ขอบคุณครับป้าเดี๋ยวผมสิแถมให้ป้าหลายๆเลยครับ
เออไม่เป็นไรหนูดีแล้วล่ะแถมให้ป้านิดนึงก็ไม่เป็นไรแล้วแค่นี้ป้าก็ดีใจแล้วล่ะนะหนูนะ
เฮ็ดใดดีน้อสิมีเงินส่งให้พ่อ หมูปิ้งก็เจ๊งไปแล้ว อ๋อนึกออกแล้ว พอดีพ่อเพิ่นเฮ็ดแหนมแซ่บ โทรไปขอสูตรเพิ่นก่อนนะ
เอ้า บอกให้มันโทรมาอย่างน้อยเนาะ ฮัลโหล ลูกบ่ลูก
ฮัลโหล พ่อพ่อเฮ็ดหยังอยู่ครับ
โอ้ป้ากำลังนั่งกินข้าวอยู่นะลูก บักลาอะไรเฮ็ดหยังอยู่
ผมหัวแต่เลิกงานครับ ได้หยังกินแลงน้อครับพ่อ
โอ้ยลูกป้ากำลังเฮ็ดแหนมหมูไว้นี่ล่ะลูกกำลังสิกินข้าว มาเด้อหามาเด้อมากินน้ำพ่อ
พ่อครับ ผมมีแนวสิถาม พ่อเรื่องแหนมหมูพ่อ
อ๋อถามหยังล่ะลูก
ผมว่าสิขอสูตรแหนมหมูพ่อได้บ่ครับ ผมสิผมสิมาเฮ็ดขายหารายได้เสริมครับ
ไม่ มันต้องมีค่าคู่ค่าค่ายอยู่เด้ พ่อจังสิบอกใคร
ค่าครูอย่าแพงหลายเด้อครับพ่อ
เฮ้ยพ่อบอกเล่นไม่เสียดอกพ่อบอกเล่น เอา ติดตามมันจดเอาล่ะพ่อจะได้บอก
เอาเลยครับพ่อ ผมเตรียมจดอยู่ครับ ฮะอิหยังนะพ่อ อ๋อครับครับครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อพ่อกินข้าวซะ
ห่วย พ่อก็จนว่าลืมข้าวลืมบอกกินข้าวเนาะ
กินข้าวแล้วกินยานำเด้อพ่อ หมอดกินหอดพ่อเด้อ
เออ ตอนนี้นะลูกพ่อก็กินฮอดบักหลาให้กันเด้อ อย่าลืม หาข้าวกินนะลูกเด้อพ่อเป็นห่วงนะลูก ครับลูกครับ
ครับพ่อ โอ้มันสิแซ่บคือของอีพ่อเฮ็ดบ่น้อ สูตรก็ได้มาแล้ว สิคือของเลาบ่น้อ โอ้เฮ็ดแล้วก็คือของเลาอีหลีตั่วนี้ แต่บ่รู้ว่าสิแซ่บคือของเพิ่นบ่น้อนั่นยางขาดอีกแล้วอีพ่อเอ้ย นั่นอีกแล้วพ่อขาดอีกแล้ว ยางมันบ่ทนอีหลีเนาะพ่อเนาะ โอ้คือของอีพ่อเฮ็ดแล้วบาดนี้ ตัดก่อน มันสิคือบ่กรรไกรก็กรรไกรห่างๆ โอ้ คือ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 ของพ่ออีหลี งามแรง เดี๋ยวซิมซิมอีกเทื่อหนึ่งสิคือของพ่อบ่ โอ้ คือของพ่ออีหลีวะ แซ่บแรง ขายได้ขายได้ขายได้ เอา มา
ทำไรวะ
ว่าสิเฮ็ดแหนมไปขาย
ดีบ่
โอ้เพิ่งได้สูตรมาใหม่พ่อเพิ่งให้สูตรมา
อ๋อเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป
โอเคโอเคเดี๋ยวนับเบิ่งก่อนสิได้เท่าใด โอ้ได้อยู่ดอกร้อยสิบบาท เดี๋ยวซิมเบิ่งรสชาติที่มันเหลือนั่นก่อน อืม แซ่บแรงแซ่บแรงเป็นตาได้อยู่ดอก ขอบคุณครับพ่อ อู้กินฮอดเลาหลาย พี่ผมว่าผมสิมาลาออกครับ
อืมเจอทางของตัวเองแล้วสิ พี่บอกแล้วโมดว่าเราเป็นคนขยันสักวันหนึ่งเราจะได้ดิบได้ดี
พี่ขอบคุณหลายๆครับสำหรับทุกอย่างที่ ดูแลผมมาผมสิบ่ลืมบุญคุณพี่เด้อครับ
บงคุณบุญคุณอะไร แต่ถ้าลืมพี่พี่จะโกรธแกยันลูกบวชเลยเชียว อืม อ่ะ
มันจะไปอยู่แล้วจะเฝ้าอะไรอาวรณ์อะไรกับมัน
โมดเนี่ย
ปล่อยมันไปสิ
เขาจะไปเป็นเจ้าของกิจการน้องจะไปทำงานแล้ว แกนั่นแหละต่อไปทำงานคนเดียวตายเลยไปไปทำงานโมดโชคดีนะ
ครับพี่
ติดต่ออะไรคะ
อ๋อพอดีผมมาสัมภาษณ์งานครับ
อ๋อเฮียไม่อยู่ค่ะนั่งข้างในก่อนค่ะ
ครับผม อ้าวโมดมึงเข้ามาสมัครงานเหมือนกันเหรอวะ
กูบ่ได้มาสมัครงาน แต่กูเป็นเจ้าของ มึงคิดดีแล้วบ่ ที่มึงสิมาเป็นขี้ข้ากู บักวันชัย
เฮ้ยโมด เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราเลยวะเพื่อน กูตกงานมานานแล้วรับกูเข้าทำงานทีเถอะวะเพื่อน
บ่บ่บ่ ไปมึงออกไปเลยตอนนี้เขาบ่รับคนอย่างมึง ฮัลโหลครับ สั่งแหนมนะครับ เอาเท่าไหร่นะครับเฮีย อ๋อ ได้ครับได้ครับพันชุดเลยเหรอครับ ครับครับเดี๋ยวผมให้ลูกน้องจัดการให้นะครับ โอเคครับครับครับ